เรอัลมาดริดวิกฤตถึงขนาดจะปลดคาร์โลอันเชลอตติจริงหรือไม่ แล้วเยอร์เก้นคล็อปมีโอกาสมาแทนอันเช่หรือเปล่า วิกฤตครั้งนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบอันเช่หรือเอ็มบัปเป้คลิปนี้มีคำตอบครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดือดหลังเกมครับ วันนี้พจจีจะพูดถึงเรอัลมาดริดกันสักหน่อยนะ หลังจากที่ฟอร์มการเล่นตอนนี้ถือว่าค่อนข้างตกลงอย่างน่าใจหายครับ เพราะว่า สอง เกมหลังสุดถึงแม้ว่าจะได้เล่นในซานติอาโกเบนาบิวก็ตาม แต่แพ้คาบ้านทั้ง สอง เกมเลยครับ แพ้ต่อบาร์เซโลนาแบบยับเยินครับ ศูนย์ประตูต่อ สี่ และก็แพ้ต่อ เอ ซี มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่งประตูต่อ สาม ครับ เป็นการแพ้คาบ้าน สอง นัดติดในรอบ สิบห้า ปีเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเมื่อระดับเรอัลมาดริดแพ้ถึง สอง เกมติดต่อกัน มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว มันกลายเป็นปัญหาที่หลายๆคนทั้งกูรูอดีตนักฟุตบอลมาวิเคราะห์และก็พูดถึงกันครับ และวันนี้พจจีเองก็จะมาวิเคราะห์ด้วยนะว่าทำไมเรอัลมาดริดถึงอยู่ในช่วงวิกฤตครับ แต่ก่อนอื่นเลย เมื่อระดับราชันชุดขาวทำผลงานได้ไม่ดี สิ่งหนึ่งที่จะถูกพูดถึงผ่านหน้าสื่อ และต้องเป็นคนรับผิดชอบอยู่เสมอ นั่นก็คือตัวกุนซือครับ และตอนนี้คาร์โลอันเชลอตติกำลังตกอยู่ในกระแสที่สื่อกำลังระบุว่าเขาเก้าอี้ร้อนแล้วนะครับ แล้วถ้าเกมสุดสัปดาห์นี้ในลีกได้เล่นที่ซานติอาโกเบนาบิวพบกับโอซาซูน่าครับ ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูอันเช่ยังไม่สามารถพามาดริดกลับมาชนะโอซาซูน่าได้ ย้ำว่าต้องชนะเลยนะ ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าฟลอเรนโตเปเรสอาจจะตัดสินใจปลดอันเชลอตติออกจากตำแหน่ง หรือถ้าอยากจบกันสวยๆ อาจจะขยับอันเช่ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการของสโมสรก็เป็นได้ครับ และตอนนี้ข่าวได้ระบุออกมาว่าหนึ่งในตัวเต็งที่ฟลอเรนติโนเปเรสอยากเข้าเจรจาด้วยมากที่สุดครับ นั่นก็คือเยอร์เก้นคล็อปนั่นเอง ถึงแม้ว่าเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะไปรับงานกับบริษัทเรดบูลเพื่อดูแลฟุตบอลที่อยู่ในสังกัดเรดบูลทั่วโลกแล้วก็ตามนะครับ แต่ระดับเรอัลมาดริดถ้าเข้าเจรจาจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วพอจิคิดว่า เยอร์เก้นคล็อป จะใช่คำตอบของฟลอเรนติโนเปเรสในการเป็นกุนซือคนใหม่หากปลดคาร์โลอันเชลอตติหรือเปล่า โคจิมองว่าเป็นไปไม่ได้ครับด้วยสองประการด้วยกัน ประการแรก อย่างที่พุ่งพูดไปครับ ว่าเยอร์เก้นคล็อปเพิ่งรับงานกับเรดบูลและที่สำคัญที่สำคัญตัวเยอร์เก้นคล็อปเองผมเชื่อว่าเขายังไม่มี energy ครับ มากพอที่จะกลับมาทำงานทุกวันต้องลงซ้อมทุกวันสุดสัปดาห์ก็ต้องพาไปแข่งผมเชื่อว่า energy ตรงนี้เขาหมดไปกับลิเวอร์พูลแทบจะหมดแล้วครับ ถ้าลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันต้องการกุนซือเข้ามาปลุกชีวิตหงแดงขึ้นมาใหม่สมมุตินะ น่าจะเป็นคำตอบเดียวครับที่เยอร์เก้นคล็อปจะ say yes ให้กับการหวนกลับมาคุมทีมอีกครั้ง ผมเชื่อว่าถึงแม้อันเชลอตติอ่ะขอไปครับถึงแม้ฟลอเรนติโนเปเรส จะเข้าไปคุยเกลี้ยกล่อมเยอร์เก้นคล็อปยังไงผมเชื่อว่าคล็อป say no ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเหตุผลที่สองที่คิดว่าคล็อปมาคุมมาดริดมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฟลอเรนติโนเปเรสเล็งชาบีอลองโซไว้เป็นตัวตายตัวแทนของอันเชลอตติแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็มีข่าวว่า อันเชลอตติ อาจจะถูกขยับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการของสโมสรครับ หากชาบีอลองโซ เลือกที่จะไม่รอให้หมดสัญญากับห้างขายยาในปี สองพันยี่สิบหก แล้วค่อยมาคุมเรอัลมาดริดครับ ถ้าหมดซีซั่นนี้แล้วชาบีอลองโซบอกว่าฉัน ตัดสินจะตัดสินใจออกจากเลเวอร์คูเซ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่จะไม่รอให้หมดสัญญาผมเชื่อว่าเปเรสจะรุกคืบเจรจากับชาบิลองโซทันทีในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับหรือซัมเมอร์หน้านี้เอง และแน่นอนว่าหากสถานการณ์ถ้าเกิดมันฉุกเฉินจริงๆปลดคาร์โลอันเชลอตติออกจากตำแหน่งหากยังไม่จบซีซั่นนี้เนี่ย มันมีสองทางเลือกครับฟลอเรนโตเปเรส บุกเข้าเจรจากับอลองโซและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อดึงตัวมาคุมทีมกลางซีซั่นทันที กับสองครับ หากุนซือชั่วคราวมาก่อนแล้วก็รอชาบีอลองโซครับ แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วผมเชื่อว่าคาร์โลอันเชลอตติ จะอยู่คุมทีมเรอัลมาดริดจนจบซีซั่นนี้ก่อนไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงครับ ยกเว้นว่าแพ้โอซาซูน่า แล้วก็ยังแพ้ต่อไปเรื่อยๆอีก สองสาม นัดติดต่อกันอันเนี้ยน่าจะโดนปลดแต่ผมเชื่อว่าสุดสัปดาห์นี้เรอัลมาดริดจะสามารถกลับมาชนะโอซาซูน่าได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรอัลมาดริดทำไมตอนนี้ฟอร์มการเล่นถึงอยู่ในช่วงวิกฤตครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วการดึงจูดเบลลิงแฮมเข้ามาแต่ไม่มีกองหน้าตัวเป้า เข้ามาเสริม มันก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้น ว่าเอ้าดึงจูดเข้ามามิดฟิลด์ก็มีเยอะแยะมากมายตอนปีที่แล้วยังมีโทนี่โครสอยู่ มันใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องหรือไม่ และการดึงโคเซลูมาเป็นตัวสำรองในตำแหน่งกองหน้าเบอร์เก้าเนี่ยที่เป็นกองหน้าแท้ๆโดยธรรมชาติเพียงแค่คนเดียวเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าครับ แต่ระดับคาร์โลอันเชลอตติ กุนซือสมองเพชรที่เขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่นสูง ถ้าใครเคยอ่านบทวิเคราะห์ของกูรูต่างๆหรือสังเกตการคุมทีมของอันเชลอตติไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามครับ หลักตามความเป็นจริงอันเชลอตติไม่มีระบบในใจหรือระบบเด่นของอันเช่เองแค่ระบบเดียวนะครับ อันเชลอตติจะเข้าไปคุมทีมสโมสรนั้นไปคลุกคลีไปดูก่อนว่า ตัวผู้เล่นที่เขามีอยู่จิ๊กซอว์ที่เขามีนั้น จะจัดสรรจัดเรียงยังไงเพื่อให้มันออกมาเป็นภาพที่สวยงามและทำให้ทีมถึงแชมป์ได้ครับ ซึ่งเช่นเดียวกันกับปีที่แล้วครับ เรอัลมาดริดที่ไม่มีกองหน้าเบอร์เก้า จ๋าๆเลยเนี่ย ได้จูดเบลลิงแฮมมากลับกลายเป็นว่า อันเช่สร้างวิธีการเล่นให้เรอัลมาดริด ลงตัวสุดๆไปเลยครับ กับการให้จูดเบลลิงแฮมครับ เป็นกองหน้าตัวหลอกหรือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่สามารถขึ้นไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ครับ ระบบการเล่นของอันเชลอตติเมื่อ formation ออกมากราฟิกออกมาตอนก่อนเกมจะคิกออฟทุกครั้ง มักจะออกมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยจูดเบลลิงแฮมจะเล่นปีกซ้ายเฟเดริโกบาเบเดเล่นปีกขวา ชูไอเมนี่กับโทนี่โครสจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กันครับส่วนวีนิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้ปกติจะเล่นเกมริมเส้น ก็จะถูกจับเป็นหน้าคู่ แต่พอวิธีการบุกจริงๆของเรอัลมาดริดในซีซั่นที่แล้วนะ เวลาเคลื่อนทัพเป็นการในการโจมตีคู่แข่ง จูดเบลลิงแฮมครับจากที่ยืนปีกซ้ายเวลาตั้งรับ จะพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษจะกลับมายืนตรงกลางและจะให้วินิซิอุสจูเนียร์รวมถึงโรดิโก้สามารถฉีกออกทางริมเส้นและทำเกมได้ครับโดยที่จูดจะสอดเข้าไปเป็นคนทำประตูเองซึ่งแผนมัน work มากๆจูดเบลลิงแฮมยิงกระจายแอสซิสต์ให้ทั้งโรดิโก้วินิซิอุส กลายเป็นจูดเนี่ยเฉิดฉายออร่าจับมากๆยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์และมีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์ในปีนี้ครับ และเมื่อคิลิยัน เอ็มบัปเป้ ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แบบไร้ค่าตัว ทุกคนก็ฝันว่าเฮ้ย การได้สี่จตุรเทพมารวมกัน และอยู่ในมือของคาร์โลอันเชลอตติเนี่ย เรอัลมาดริด ต้องน่ากลัวกว่าเดิมสิครับ คู่แข่งเกมรับจะต้องโอ้โหโดนยิงกระจุยกระจายเลย และทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นที่แล้ว มีโอกาสนะ ที่อาจจะป้องกันได้ทุกถ้วยในเมื่อเอ็มบัปเป้มาแล้วครับ มันเปิดฉากได้สวยนะเพราะว่าเอ็มบัปเป้มาถึงเนี่ยในเกมยูฟ่าซุปเปอร์คัพเนี่ยก็สามารถเอาชนะอตาลันตาไปได้แบบสบายๆโดยที่เอ็มบัปเป้ประเดิมเดบิวต์เกมแรกอย่างเป็นทางการด้วยประตูครับ แต่พอกลับมาเกมลีกเนี่ยมันผ่านไปนัดสองนัด มันมาสะดุดตอนที่เจอเรอัลมายอร์กาเนี่ยแหละที่ไม่สามารถยิงประตูได้หลังจากนั้น เอ็มบัปเป้เริ่มถูกจับตามองมากขึ้นว่า เขาเนี่ยเล่นไม่เข้ากับระบบของเรอัลมาดริดและอันเชลอตติครับ และส่งผลให้จูดเบลลิงแฮมฟอร์มตกลงไปด้วยหาประตูก็ไม่ได้ แอสซิสต์ก็ไม่ได้ครับ และผลพวงก็มาถึงคาร์โลอันเชลอตติอีกครั้งหนึ่ง เพราะการวางตำแหน่ง ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ชัดเจนเลยโดยเฉพาะตำแหน่งของจูดเบลลิงแฮมครับ ครั้นจะกลับไปเล่น สี่ สี่ สอง การที่จะ drop โรดิโก้ออกไปก็รักพี่เสียดายน้อง ในเมื่อมีสี่จตุรเทพอยู่ในมือแล้ว ก็อยากจะหาแผนการเล่นที่ลงตัวกับสี่คนนี้มากที่สุดครับ ถ้าเราลองคิดกันเล่นๆโดยที่เราไม่ใช่โค้ชนะเป็นแฟนบอลท่านหนึ่ง เราอาจจะมองว่าการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง มันอาจจะดูง่ายที่สุดแล้ว คือจูดเบลลิงแฮมเล่นหน้าต่ำวินิซุสเล่นปีกซ้ายโรดิโก้เล่นปีกขวาคิเลียนเอ็มบัปเป้เล่นกองหน้าตัวเป้าครับ ส่วน มิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นชูอาเมนี่คู่กับคามาวิงสกาก็แล้วแต่หรือจริงๆอาจจะขยับจูดลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพื่อทำเกมแทนโทนี่โครสก็ไม่ขี้เหร่ครับ แต่กลับกลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนอันเช่อาจจะคิดมากเกินไปหรือเปล่า อย่างนั้นล่าสุดที่เจอกับ เอ ซี มิลานครับ อันเชลอตติเข้าใจได้นะว่าไม่มีโรดิโก้แต่อันเช่จับจูดเบลลิงแฮมไปเล่นปีกขวาครับ โดยที่เป็นปีกขวาจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่เหมือนซีซั่นที่แล้วที่เวลาเล่นเกมรับจูดจะขยับมาตัวเองมาอยู่ปีกซ้ายอันนั้นชัดเจนครับแต่พอรุกแล้วเนี่ยคุณวิ่งหน้าตั้งขึ้นไปรอรับบอลตรงกลางสนามได้เลยครับ แต่กลับกลายเป็นว่าซีซั่นนี้เนี่ย คนก็วิพากษ์วิจารณ์ อันเชลตินะคือทุกคนเห็นใจจูดเบลลิงแฮมมากๆครับอองรีก็ออกมาบอกนะ ว่าการที่เอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ได้ช่วยในการวิ่งหาช่อง มากพอครับทำให้จูดเบลลิงแฮมก็ไม่สามารถจ่ายให้เพื่อนได้เหมือนกัน มันก็เลยเป็นปัญหาครับและทุกคนก็เริ่มเห็นใจจูดเบลลิงแฮมมากกว่าว่าซีซั่นเนี้ยทำประตูก็ไม่ได้แอสซิสต์ก็ไม่ได้ มันเกิดจากมันไม่ได้เกิดจากฟอร์มของจูดครับมันเกิดจากวิธีการเล่นที่อันเช่วางไว้ครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ถึงแม้คิเลียนเอ็มบัปเป้จะยิงไปแล้วแปดประตูจากสิบห้าเกมที่ผ่านมาครับ ตัวเลขอาจจะดูไม่ขี้เหร่แต่การเล่นของตัวเอ็มบัปเป้มันขี้เหร่สุดๆไปเลยครับ ล่าสุดเนี่ยเขามีการเปิดเผยตัวเลขออกมาว่า คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับกลายเป็นนักเตะที่วิ่งน้อยที่สุด ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แพ้คาบ้านต่อ เอซีมิลานไปหนึ่งประตูต่อสามครับ นี่คือปัญหาที่อองรีก็พูดด้วยว่าในเมื่อเป็นกองหน้าตัวเป้า คุณไม่ช่วยวิ่งหาพื้นที่ แล้ว มันจะเกิดการเปิดช่องให้เพื่อนทำประตูได้ยังไงหรือตัวเองจะหลุดเข้าไปทำประตูได้ยังไงครับ จริงๆแล้วเธียรี่อองรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสไตล์คล้ายๆกับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะ คือ โค้ชตั้งใจให้อองรีเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้าเช่นเดียวกับเอ็มบัปเป้ครับแต่สุดท้ายวิธีการเล่นของอองรีกับเอ็มบัปเป้คือต้องขยับตัวเองมาออกด้านข้างเท่านั้นน่ะ เพื่อให้มีพื้นที่ในการตัดหรือวิ่งฉีกคู่แข่งหรือเลี้ยง กินตัวคู่แข่งไปให้ได้ครับ นี่คือสิ่งที่อันเชลติต้องแก้ไขครับ ซึ่งทางด้านของคาริมเบนเซม่าก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันนะ ว่าสุดท้ายแล้วครับคิลิยันเอ็มบัปเป้เนี่ย ต้องเล่นปีกซ้ายเท่านั้นนะเบนเซม่าบอกจะเล่นกองหน้าตัวเป้าก็ไม่ใช่จะเล่นปีกขวาก็ไม่ดีครับสุดท้ายจะต้องเล่นแค่ปีกซ้ายเท่านั้นครับ และปีกซ้ายของเรอัลมาดริดมีวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งเพิ่งพลาดบัลลงดอร์มาครับ โอ้โหนี่คือปัญหาที่น่าคิดนะถ้าเอ็มบัปเป้จำเป็นจะต้องเล่นแค่ปีกซ้ายเท่านั้น แล้วจะปรับยังไงครับสำหรับคาร์โลอันเชลอตติ เคยปรับโรดิโก้มาเล่นขวาเพื่อเปิดทางให้วีนิซิอุสเล่นซ้ายแล้วนะครับ ทำไปทำมาตอนแรกโรดิโก้เหมือนจะปรับตัวกับตำแหน่งใหม่ไม่ได้เพราะสองคนนี้เล่นตำแหน่งเดียวกันมาตั้งแต่ตอนที่ดังขึ้นมาใหม่ๆเลย กลายเป็นว่าโรดิโก้ปรับตัวได้และเล่นได้ครับ แล้วคราวนี้ล่ะวินิซิอุสกับเอ็มบัปเป้ จะเอายังไงต่อดีครับ และก็มีรายงานว่า ฟลอเรนติโน เปเรส ก็เริ่มอดรนทนไม่ไหวแล้วครับ ได้มีการสั่งการเข้าไปล้วงลูกแล้วว่า อันเช่ คุณต้องให้วินิซิอุสไปยืนหน้าเป้า แล้วเอาเอ็มบัปเป้ยืนปีกซ้าย ไม่อย่างนั้นเอ็มบัปเป้จะไม่สามารถเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเอ็มบัปเป้ตอนอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงก็เคยงอแง อยู่กับทีมชาติฝรั่งเศสก็เคยงอแง ผมไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า ผมคือผู้เล่นหน้าซ้ายครับผม นั่นคือสิ่งเอ็มในสิ่งที่เอ็มบัปเป้เคยสื่อสารกับโค้ชหลายคนของ เปแอสเช รวมถึงดิเด้เดชองในทีมชาติฝรั่งเศสด้วย แต่ตอนนี้เอ็มบัปเป้ยังไม่กล้าหือกล้าอือมากนัก เพราะถือว่ายังเป็นเด็กใหม่และยังทำผลงานได้ไม่ตามเป้าที่วางไว้ครับ แล้วพอจิคิดว่าวิธีการเล่นไหนที่มันจะเหมาะที่สุดกับการให้คิเลียนเอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสจูเนียร์เล่นร่วมกันได้ครับ โพจิมองว่าอันเช่อาจจะต้องลองย้อนกลับไปเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนซีซั่นที่แล้วครับ แค่เปลี่ยนเอาโรดิโก้ยอมหน่อย ยอม drop โรดิโก้ไปเป็นสำรองครับ แล้วเอาเอ็มบัปเป้ไปแปะตรงนั้น ซึ่งถ้าเอ็มบัปเป้บอกว่าอยากเล่นริมเส้นด้านซ้าย มันสามารถเล่นได้ครับ ให้วินิซิอุสขึ้นเกมทางขวาบ้าง ผมว่าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งสองคนเนี่ยมันก็สลับกันได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นจะต้องไฟ fix ครับ เอ็มบัปเป้ขึ้นซ้ายอย่างเดียว วินิซิอุสต้องขึ้นขวาอย่างเดียว บางจังหวะผมเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ก็ขึ้นขวาได้ แต่แค่ต้องหาพื้นที่ว่างให้กับเอ็มบัปเป้ในการเล่นมากกว่านี้ครับ และที่สำคัญเอ็มบัปเป้เนี่ยรู้นะว่าซื้อเข้ามาใส่เบอร์เก้าและต้องการให้มาเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแต่จริงๆแล้วการเล่นแบบเดิม แล้วให้เอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสมีโอกาสตบให้จูดเบลลิงแฮมที่วิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษเป็นกองหน้าตัวตัวหลอกอะที่เข้าไปเพื่อรอทำประตูเนี่ย ผมว่าแผนเดิม work ที่สุด แล้วเอ็มบัปเป้ต้องยอมรับว่าศักยภาพดีกว่าโรดริโก้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าอันเช่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย กลับไปเล่นระบบเดิมเหมือนซีซั่นที่แล้วแค่นั้นเอง ผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะกลับมายิงประตูคู่แข่งมากมายเช่นเดิมครับ และโอกาสจะกลับมาลุ้นแชมป์ลาลิก้ารวมถึงเส้นทางลุ้นแชมป์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงโกปาเดลเรจะกลับมาทั้งหมดและเรอัลมาดริดจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องครับ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ลองบอกหน่อยซิว่าวิกฤตของเรอัลมาดริดครั้งนี้ เป็นเพราะเอ็มบัปเป้หรืออันเชลติ หรือเป็นเพราะใครครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดแชร์ และก็กด Subscribe ช่อง POJJI SAY ให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย